สบายดีน้องบ๋อมแบ๋ม
สบายดี
ขายของดีบ่มื้อนี้
บ่ดีปานใด
เอ้าคือจังคนบักหลายหนึ่งตลาดนัด
แต่ว่าแล้วตลาดนัดก็บ่มีคน
บ่มารอบบ่ายครับมื้อนี้มาซื้อมัทฉามาฝากน้องบ๋อมแบ๋ม เจ้ากินตัวนี้บ่เจ้ายังงาม บ่ เอออ้าว
ใช่
แซ่บบ่มัทฉา
แซ่บ
มัทฉากับไอ้น้ำแดงอันใดแซ่บกว่ากัน
มัตจะแซ่บกว่า
บ่
มันติดขม
โอ้แบบเดียวมันคล้ายๆกับชาโนชาเขียวนี่บ่
คล้ายคล้ายแต่ว่ามันสิขมกว่า
โอ้ครับมื้อนี้มาเยี่ยมน้องบ๋อมแบ๋มเอาหมกม่วงมาตามนัดครับเอาหมกม่วงมาสู่เพิ่นกิน กินบ่แจ่วหมกม่วง มีแจ่วหมกม่วงกับตะเวนคือเก่านะครับน้องบ๋อมแบ๋มเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแนวกินบ่เก่งเพิ่นว่าบ่
แม่น
<laughs> ส่วนมากมีแต่แม่บ่เฮ็ดแนวกิน
โดย
ส่วนมากผู้ใดเป็นนางเอกเฮานี่จะเฮ็ดนักแต่งกินนำเด้อนี่ถ่ายเจ้าสองสามรอบยังบ่ทันได้ชิมฝีมือน้องบ๋อมแบ๋มอยู่เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาไปต้มไข่กินเด้อทอดไข่เป็นบ่ทอดไข่
เป็น
<laughs> คือจะแซ่บอยู่ดอกผู้อื่นเขาแกงเขาออมเป็นเด้อเริ่มต้นเฮาต้องเบสิกซะก่อนต้มไข่ทอดไข่ตำบักหุ่งฟักบักหุ่งเป็นบ่เนี่ยบ่ <laughs> เพิ่นเป็นแม่ค้าครับเพิ่นเลยบ่ค่อยได้นี่ส่วนมากมีแต่ซื้อกินง่ายๆเนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวเอามากินแกงกินไอ้กินแจ่วบักม่วงกันครับแม่ไปกินข้าวบ่
แม่น
ขายเครื่องครับแม่ค้าไปอยากได้เครื่องของอิหยังจะมาอุดหนุนน้องบ๋อมแบ๋มก็อยู่ตลาดสดเมืองอัศพรเด้อครับผมพี่เครื่องของเพิ่นบักหลายตลาดนัดพื้นที่เพิ่นนะมื้อเช้าคนบักหลายนึงเนาะโอ้บ่คิดว่าคนจะหลายปานนี้แหมขนาดเกี่ยวข้าวมื้อเช้านี้เฮาได้ไอ้ตุนได้ตุนไปตัวหนึ่งไปกินไอ้ออมตุนแกงตุนกับไอ้น้องเกดมาน้องเดินตั้งใจว่าจะได้กระแตเมื่อหน้าต้องมาซื้อตั้งแต่เว้นมันนะ นี่ครับพื้นที่ตลาดเพิ่น แจ่วก็แซ่บแซ่บเจ้าจะเทเบิดเด้อเทจักเครื่องหนึ่งเอาไว้แต่หาเจ้าจะมีไอ้บักม่วงมากินอีก คนๆนะเออ ตุ๊กตุ๊ก family นี่ต้องมีบักม่วงกับตะเวนครับ พอได้ล่อทายผู้สาว น้องบ๋อมแบ๋มตะกี้แฮ่ง แล่นหนีกล้องเหมือนแต่ตะกี้ <laughs> ซุมื้อนี้ ยิ้มอย่างเดียวเด้อน้องบ๋อมแบ๋มเว้าบ่เก่งก็บ่เป็นหยัง เอาซิมซิม พู้นน่ะ แจ่วบักม่วงเป็นตาแซ่บไปเลยครับ อืม แก้ง่วงเลยเนาะน้องบ๋อมแบ๋มเนาะ เปรี้ยวบ่ เปรี้ยวพอดีเนาะ
เลย
อืม เห็นกินก็น้ำลายไหลแล้วครับ ปีหน้าเพิ่นบ่ปีใหม่เพิ่นบ่จั่งจะไปเฮ็ดเวียกบ่ รอพ่อซะก่อน
เออจะเดือนสี่เดือนห้า
โอ้ย ปีใหม่ล่ะสงกรานต์เพิ่นบ่ ปีใหม่คือสงกรานต์พู้นน่ะ
ประมาณนั้น เลย
อืม ตอนแรกว่าจะไปเฮ็ดสิ้นหลังไอ้ หลังบุญนี่เนาะ
แม่น
เปลี่ยนแผนใหม่เลย พี่สาวจะบ่มาบ่
เราบ่มา
เพิ่นเป็นหยังคือบ่กลับบ้านจั่งนี้พี่สาวเจ้าน่ะ
เราติดใจประเทศไทย
บ่ <laughs> ติดใจประเทศไทย หรือมีแฟนอยู่ไทย
แม่นเรามีแฟน
อืมว่าติดใจก็กลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อนั่นตั่วเนาะ ก็มา สงกรานต์ก็บ่มาเลยบ่
อ่าถ้าเบิ่งว่าเราสิมาบ่ บางทีเราก็บ่ได้มาสงกรานต์
เอื้อยกับน้องผู้ใดงามกว่ากัน
งามคนละแบบ
สู้น้องบ่ได้ดอก เอื้อยอายุเท่าใดเอื้อย
ซาวปลายปี
ซาวล่ะ
อ่า
อืม โอ้จะมีเอื้อยน้องสองคนนี่บ่
กับอ้าย
อ้ายอีกบ่ อ้ายแต่งงานล่ะ
ยัง
อ้ายจักปี
เราไปเรียนอยู่เวียด
อืม โหไปเรียนเวียดพุ่นนะอ้ายน่ะ
แม่น
เรียนคณะหยัง
เป็นแพทย์เหรอ
โอ้เป็นหมอเวียดพุ่นตัวนี้ นี่บอมแบมจบสูงกว่าหมู่มมหก <laughs> บอมแบมออกมาเป็นแม่ค้าแต่ว่าก็จะไปไทยคือกัน
ตอนแรกเขาอยากเรียนอ่าภาษา
บ่
แม่นแต่ว่าแม่เราบ่มีเงินส่ง
อืม หาเรียนภาษาแห่งจะเบิดเงินหลายแล้ว แต่ส่งอ้ายกันยังอ้ายได้ทุนบ่อ้าย
เราก็บ่รู้นำแม่เรา
อืม ครับ อืมคุยคุยหลายแซ่บหลาย อืมเป็นแต่แซ่บครับ ซิมกับน้องบอมแบมกันครับ อืม อืมครับพุ่นน่ะ เหลืองพอดีกินเลย อืม เดี๋ยว พี่มาเด้อครับ อืม เอาเสียงยำกันยังเปรี้ยวอ่ะ ทั้งเปรี้ยวทั้งแซ่บเนาะ
โดย
ครับครับ เป็นไดกินบักม่วงแซ่บบ่น้องบอมแบม
แซ่บหลาย
แซ่บหลายตะเว้นแซ่บบ่
แซ่บ
ครับสุดท้ายนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายน้องบอมแบมใหม่อ่ะขอบใจแล้วน้องบอมแบมบ๊ายบาย
ขอบใจ